วันนี้นึกอยากมากินปิ้งย่างญี่ปุ่น ก็เลยมากินที่ Yakiniku like สาขา Terminal 21 ที่เพิ่งเปิดใหม่ วันนี้มาตอนเที่ยงแต่ไม่มีคิวที่หน้าร้านเลยดีมาก เราก็เลยเดินเข้าไปได้เลย ที่นี่จะมีที่นั่งแบบเดี่ยวสำหรับคนมาคนเดียวด้วย ที่ร้านเขาจะขายเป็นเซตเมนูก็จะเป็นเซตหมู เซตเนื้อ แล้วก็เป็นหมูกับเนื้อผสมกันด้วย ก็จะมีน้ำซุปข้าวและสลัดผักในเซต วิธีการสั่งอาหารก็ง่ายๆเลย เราก็สแกน QR code ที่พนักงานให้มา แล้วก็เลือกเมนูจากในมือถือเราได้เลย เตาของที่ร้านจะมีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กเหมาะสมสำหรับ 2 คนถึง 3 คน เราสั่งเป็นเซตหมูคุโรบุตะเขาก็หมักเนื้อมาให้แล้ว บนโต๊ะก็จะมีน้ำจิ้มให้เราปรุงเอง ก็จะมีน้ำจิ้มประมาณ 4 อย่างให้เราเลือก เตาของที่นี่แรงดี พอน้ำมันมันหยดเข้าไปมันก็ปุ้มหนึ่งทีก็แอบตกใจนิดนึง แต่เนื้อหมูรสชาติดีมาก หวาน ฉ่ำ แล้วก็ไม่แข็ง กินกับน้ำจิ้ม กินกับข้าวคืออร่อยมาก ถ้ามา 2 คนแนะนำให้สั่ง 2 เซตจะกินอิ่มกำลังพอดี